สวัสดีครับผม ผมนายรติพงศ์บำรุงพาณิชย์ รหัส หกหกศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกสามหก ครับ
ดิฉันนางสาวสุธาสินี ดีล้นนะคะ รหัส หกเจ็ดสองศูนย์หนึ่งสองหนึ่งห้าห้า ค่ะ
นี่ครับ เราจะมาเล่นเกม เอ็น บี เอ ทู เค ยี่สิบหก กันนะครับ โหมดที่เราจะมานำเสนอในวันนี้ก็คือโหมด เอ็น บี เอ Today นะครับ โดยจะเป็นโหมดที่จะโชว์ในตัวของ matchup ประจำวันนะครับ ซึ่งวันนี้ครับเราได้เลือก Houston Rockets เจอกับ Los Angeles Lakers โดยผมจะเป็นคนคุม Los Angeles Lakers ครับ
ส่วนดิฉันจะคุม Houston Rockets นะคะ
โดยหลังจากกดเลือกทีมกันไปเรียบร้อยแล้ว เราสามารถที่จะเลือกชุดนะครับในการที่จะเอามาเล่นกันได้เลย
แล้วก็ยังเลือกสีพวกถุงเท้าอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ
ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เรามาเข้าสู่ตัว gameplay กันดีกว่าครับ ในส่วนของ gameplay นะครับ ผู้เล่นทั้งสองคนนะครับ จะได้รับบทบาทเป็นคนคุมผู้เล่นทั้งห้าคนบนสนามนะครับ
แล้วก็เราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นตัวสำรองมาเล่นแทนผู้เล่นตัวจริงได้ด้วยนะคะ
แล้วอย่าลืมกด jump ball กันด้วยนะครับ สำหรับ gameplay นะครับ ก็เสมือนว่าเราเล่นบาสจริงๆเลยนะครับ ก็คือเล่นทำแต้มครับผม แล้วก็ทำให้อีกฝ่ายไม่ได้ไม่ได้แต้มนะครับ ในเกมป้องกัน ซึ่งจังหวะนี้นะครับ เรามาแล้วครับ เควินดูแลนด์ครับ จะสังเกตได้นะครับว่าในขณะที่เราทำการกดปุ่มสี่เหลี่ยมบนจอยนะครับ หรือว่าตัว X บนจอย Xbox นะครับ เราจะสามารถเห็นเกจสีเขียวขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดว่าตัวละครที่เราเล่นนะครับ สามารถยิงในเกจสีเขียวนั้นได้นะครับ เราจะการันตีการทำแต้มได้เลยครับผมอุ๊ยก็สำหรับใครที่สงสัยนะครับ ว่าทำไมเมื่อกี้มันเลยเกจสีเขียวไปแล้ว แล้วทำไมยังทำแต้มลงนะครับ เป็นเพราะว่านะครับตัวเกมนะครับมีระบบที่เรียกว่า Rhythm Shooting นะครับ ขอเพียงคุณปัดความเร็วของจอยเนี่ยให้สัมพันธ์กับความเร็วของผู้เล่นที่คุณยิงนะครับ คุณก็ยังจะสามารถที่จะกรีชะได้นะครับผม
อันนี้เป็นบอลของ Rockets นะคะ เพราะว่า เลเกอร์เป็นคนทำบอลออกค่ะ
รูดี้รูดี้อู้วีฟอนทรีสแปม เค ดี เค ดี น้อยกว่าเรือบอลครับลุงสี่สิบจังหวะนี้เขียนบอลมาไข่ต้มไข่ต้มเบอร์สองแล้วอืมซีแดนกับดอน ว่ากันถึงตัวเกมนะครับ ตัวเกมเนี่ยมีการพัฒนา engine ของตัวเกมมาหลายครั้งแล้วนะครับทำให้มีความสมจริงมากขึ้นในหลาย ๆ ด้านนะครับ โดยแต่ละตัวละครก็จะมี stat ที่แตกต่างกันโดยอ้างอิงจากความเป็นจริงนะครับ ซึ่งหากท่านใดที่กำลังรับชมและติดตาม เอ็น บี เอ ครับ ก็จะรู้ว่าทีมที่เราเล่นทั้งสองครับเป็นทีมที่เน้นในเรื่องของการบุกเป็นอย่างมากนะครับ แต่โดย Houston Rockets เนี่ยจะมีความพิเศษนิดหน่อยครับ ว่าเขาค่อนข้างจะเป็นทีมที่เน้นเกม
สูง
rebound ครับ เพราะว่าด้วยไซส์ตัวที่ค่อนข้างจะสูงครับ แต่ว่าเลเกอร์นะครับจะมีความเก่าเกมในด้านของผู้เล่นมากกว่านะครับ
แล้วก็มีผู้เล่นที่ชอบกินเบอร์เกอร์คิงด้วยค่ะ
ไม่มีเขากินสลัดแล้ว
อ๋อ
Block by เอตันอุ้ย Ref that's a fail อย่าลืมนะครับ โอ้ย
เดอะบอลศูนย์
อย่าโดดมั่ว อย่ากระแทกคนแก่นะครับ
อู้
อุ้ย ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ เกมนะครับ มีวางจำหน่ายอยู่บน Steam นะครับผม ซึ่งตัวผมก็ได้เล่นมาราวๆประมาณเกือบ เอ่อหกห้าหกร้อยชั่วโมงแล้วนะครับ ก็สำหรับคนคนที่สนใจนะครับ ราคาช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่กำลังลดราคาอยู่เลยสำหรับ Winter Sale ก็ถ้าเกิดว่าสนใจในเกมบาสเกตบอลที่มีความสมจริงหรือชอบชื่นชอบผู้เล่นคนไหนๆนะครับ ก็สามารถยังไปเล่นกันได้นะครับ อย่าลืมไปซื้อกันใน Steam นะครับ